เราตั้งแต่บวชมา มีหิริโอตตัปปะประจำใจรักษาศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ตั้งแต่ต้นวันบวช ศึกษาเล่าเรียนก็รักสงวนศีลของตนไม่ด่างพร้อยขาดทะลุไปได้ตลอดมา จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่เวทีฟาดกับกิเลสจะให้กิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหาอันเป็นตัวไฟใหญ่ที่ใหญ่หลวงมากที่สุดภายใจหัวใจนี้ให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจ ด้วยเหตุนี้การ ต่อสู้กันการรบกันจึงเป็นเหมือนนักมวยเขาต่อยกันบนเวทีไม่มีใครที่จะออมหมัดออมมวยของตัวเองออมลวดลายของตัวเอง ต่างคนต่างทุ่มใส่กันเต็มสัดเต็มส่วนหวังความชนะ โดยถ่ายเดียวเท่านั้น นี่ระหว่างเรา คือธรรมกับกิเลสฟาดกันบนหัวใจนี้ก็ทำแบบเดียวกัน การทำเช่นนี้หาความสุขไม่ได้นะ ถ้าจะดูแล้วก็ดูไม่ได้เลยระหว่างนักมวยต่อสู้กันนั้นไม่กล้าจะดู เพราะมันเอากันอย่างทรหด ใครดีให้อยู่บนเวทีใครไม่ดีให้พังลงจากเวที นี่ระหว่างกิเลสกับธรรมบนหัวใจที่ฟาดกันอยู่ในเวทีคือหัวใจนี้ก็ฟาดกันอย่างนั้นเรื่อยมาเป็นความทุกข์ความทรมานมาก แล้วความทุกข์ความทรมานมากเพราะการต่อสู้เพื่อชัยชนะนี้เป็นมหามงคลแก่เรา เป็นลำดับลำดามาพอใจในวิธีการแห่งการต่อสู้นี้จะหนักขนาดไหนทุกขนาดใดก็ตามไม่คำนึงยิ่งกว่าผลอัน ใหญ่หลวงที่เรามุ่งหวังคือมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นการต่อสู้กันจึงต้องหนักความทุกข์ความทรมานทุกด้านทุกทางจึงหนักตลอดมา จนกระทั่งจะเป็นผลสำเร็จ ตามความมุ่งหมายเพราะอำนาจแห่งการต่อสู้นี้รุนแรงเอาชีวิตเข้าแลกเลย ก็เห็นผลประจักษ์เพราะฉะนั้นจึงได้นำเหตุการณ์ที่ ฝึกทรมานตนนี้ ได้มาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลาย ไม่ถึงขั้น เอาอย่างเด็ดขาดระหว่างกิเลสกับเราก็ตาม ขอให้ พอ เป็นเครื่องหมายของลูกศิษย์มีครูก็ยังดี ครูของเราคือศาสดา เราเป็นลูกศิษย์ก็ขอให้ปฏิบัติตามครูให้มีขอบมีเขต มีศีลธรรมประจำใจของตนบ้างนี่จะสมชื่อสมนาม การกล่าวทั้งนี้ที่ได้นำเรื่องของตัวเองย่อๆบ้างมา สอนพี่น้องทั้งหลายนี้เราได้ทำมาอย่างนั้นแบบเอาจริงเอาตายไม่อะไรเสียดายในชีวิตขนาดที่ฟัดกับกิเลสซึ่งเป็นตัวมหาภัยบนหัวใจของเรา เอาจนกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว เต็มภูมิแห่งเหตุที่เราบำเพ็ญมาอย่างเต็มสติกำลัง และสมภูมิในผลที่เราได้รับ ว่าสมเหตุสมผล การทำก็สละชีวิต การได้ผลประโยชน์มาก็เลิศเลอในหัวใจเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมแก่พี่น้องทั้งหลายนั้นจึงเปิดอกให้ทราบทั่วถึงกัน เพราะในระยะนี้เป็นในระยะที่พอเหมาะพอดีกับเหตุการณ์ที่จะรื้อฟื้นชาติไทยของเรา ขึ้นจากหล่มลึกทั้งทางด้านจิตใจและวัตถุต่างๆที่บกพร่องอยู่ในเมืองไทยเวลานี้มากถึงกับจะเอาชาติไทยให้ล่มจมไปได้นั่นแหละจึงได้นำธรรมที่กล่าวนี้มาแนะนำพี่น้องทั้งหลายตามที่เราได้ ฝ่าฝืนหรือรบกับความทุกข์ความลำบากอันเกิดจากกิเลสกีดขวางกั้นกลางเอาไว้ไม่ให้เราสร้างความดี เราฝ่าฝืนเต็มสติกำลังความสามารถถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตเข้าแลกเลย ผลที่ได้มาก็เป็นที่พอใจ ใจที่เป็นมาแต่ก่อนตั้งแต่เริ่มแรก เป็นฆราวาสเราก็เคยเป็น รักเราก็เคยรัก ชังก็เคยชังเกลียดเราก็เคยเกลียดโกรธก็เคยโกรธเต็มหัวใจเรามาแล้วไม่เป็นที่สงสัย แต่เวลามาบำเพ็ญทางด้านจิตใจตั้งแต่วันเริ่มบวช ฝึกหัดทรมานตนเองบังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมตลอดมาตั้งแต่วันบวชทำไมจะให้เป็นทุกข์คนเราบีบบังคับตัวไม่ให้ออกนอกลู่นอกธรรมของศีลของธรรมประจำชีวิตมาตลอดจนกระทั่งถึงป่านนี้ต้องเป็นความทุกข์ถ้าจะคำนึงถึงความทุกข์แต่เราไม่คำนึงถึงความทุกข์เพราะการรักษาตัวเองเราเข้าคำนึงถึงคุณสมบัติแห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นจากการ ระมัดระวัง หรือการต่อสู้ความชั่วทั้งหลายปัดเป่าความชั่วทั้งหลายออกจากตัวของเรา จนสุดท้ายก็เป็นที่พึงใจ ธรรมทั้งหลายที่ได้นำมาแสดงกับพี่น้องทั้งหลายนี้ เราถอดออกมาจากหัวใจเราจริงๆธรรมในปริยัติเราก็ไม่ประมาท เราเรียนมาเหมือนกันแต่นั่นเป็นปากเป็นทางเป็นแบบแปลนแผนผัง เพื่อจะเป็นภาคปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน เพราะธรรมที่ท่านแสดงไว้ในพระไตรปิฎก ทั้งสามปิฎกนั้นเป็นแบบแปลนแผนผัง ชี้บอก แนวทางแห่ง ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นจนกระทั่งถึงพระนิพพาน ธรรมเหล่านั้นเป็นแปลนที่สมบูรณ์แบบแล้วจากสวากขาตธรรมของพระพุทธเจ้า ใครปฏิบัติตามนั้นจะต้องสำเร็จรูปขึ้นมาเหมือนเขาปลูกบ้านสร้างเรือน ใครจะปลูกบ้านสร้างเรือนขนาดไหนตามแปลนประเภทใด ก็นำแปลนนั้นออกมากลางแล้วปลูกบ้านสร้างเรือนขึ้นมาก็สำเร็จเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาโดยสมบูรณ์แบบตามแปลนขนาดนั้นๆนี่ผู้มาผู้ปฏิบัติก็เหมือนกัน เรานำธรรมะที่เราเรียนมามากน้อยนั้น มาเป็นแปลนแล้ว กางแปลนนี้ออกมาเพื่อเป็นข้อปฏิบัติ ศีลนั่น แปลนเขาบอกว่าให้สังรวมระวังศีลให้ดีอย่าให้ขาดด่างพร้อยทะลุ เราก็รักษาที่เรียกว่าสร้างตัวเองสร้างตัวเราตามแปลน เอาสมาธิขั้นใดทำจิตให้สงบร่มเย็นเป็นสมาธิ เราก็อบรมจิตใจของเราเรียกว่า สร้างแปลนสมาธิขึ้นมาด้วยจิตตภาวนาของเรา จิตตภาวนาคือสมาธิที่เกิดขึ้นจากแปลน นำมาปฏิบัตินั้นก็ปรากฏเป็นสมาธิขึ้นมาที่ใจของเราสมาธิขั้นใดก็ปรากฏขึ้นมา จากการปลูกสร้างสมาธิด้วยจิตตภาวนาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นปัญญา ปัญญาประเภทใดท่านแสดงไว้โดยถูกต้องแล้วเรานำปัญญาประเภทนั้นมากาง ปฏิบัติ ชำระกิเลสตามแปลนที่ปัญญาบ่งบอกไว้แล้วว่ากิเลสประเภทใดควรชำระ สะสางหรือสังหารกันด้วยปัญญาประเภทใดเราก็นำปัญญาประเภทนั้นๆมาประกอบปลูกสร้างขึ้นให้เป็นปัญญาให้เป็นสมบัติของตัวเรา ก็เป็นสมบัติของตัวเราโดยลำดับลำดับที่ปัญญาเกิดขึ้นในการฆ่ากิเลสสังหารกิเลสก็เป็นไปในขณะเดียวกันขณะเดียวกัน ปัญญาประเภทใดควรฆ่ากิเลสสังหารกิเลสประเภทใดบ้าง การบำเพ็ญของเราที่เรียกว่าการปลูกปัญญาสร้างปัญญาตามแปลงที่ทรงแสดงไว้แล้วก็ก้าวเดินเป็นลำดับลำดาแล้วก็เป็นแปลนสมาธิขึ้นมาเป็นแปลนปัญญาขั้นตามขั้นของปัญญาขึ้นมา จนกลายเป็นปัญญาที่เรียกว่าละเอียดแหลมคมท่านให้นามว่าเป็นมหาสติมหาปัญญา เป็นสติปัญญาที่แก้วกล้าสามารถสังหารกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เราก็บำเพ็ญปัญญานั้นให้เกิดขึ้นภายในใจของเราจนแก่กล้าสามารถสังหารกิเลสได้ตามแปลนแห่งธรรมที่บอกไว้แล้วด้วยการปฏิบัติของเราเอง ก็ได้กระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจหายสงสัย ในเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายของเราที่เคยผ่านมากี่ภพกี่ชาติเหมือนสัตว์ทั่วไป เราไม่สงสัยในการเกิดตายของเราว่ามีกี่ภพกี่ชาติถ้าจะนับประมาณแล้วไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายหากว่าไม่มีธรรมเป็นเครื่องกำจัด เป็นเครื่องตัดทอนแล้วสัตว์ตัวหนึ่งหนึ่งลายหนึ่งหนึ่งจะมีแต่การเกิดการตายคลุกเคล้าไปด้วยความทุกข์ประเภทต่างๆ เป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ประเภทก็คือ คนและสัตว์แต่ละหลายละแลละเด่นเป็นพวกผู้หลวมตัวเข้าไปเป็นไปเกิดเพราะความชั่วของตัวเองที่สร้างด้วยความคึกความคะนอง นี้จะเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมหรือเปรตผีประเภทใดก็ไม่นอกเหนือจากการกระทำของตัวเองที่จะเบิกทางให้ไปทำในสิ่งนั้นๆจนหลวมตัวเข้าไปรับความทุกข์ความทรมานแม้นรก มีกี่หลุมก็ตามเพราะนั่นก็เป็นสถานที่อยู่ไม่ไปเที่ยวหากว้านเอาสัตว์โลกตัวใดรายใดเข้ามาสู่นรกแต่สัตว์โลกก็ทำไปด้วยความลุ่มหลงเพลิดเพลินด้วยความกล้าหาญชาญชัย อย่างเพราะสำคัญก็คือไม่เชื่ออรรถเชื่อธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงบ่งบอกไว้แล้วว่านรกเป็นเครื่องแผวเผาสัตว์โลกมากี่กับกี่กันจิตของเรามันก็ดื้อด้านหาญธรรมไปทำความชั่วช้าละมกตกนรกเสียจนได้ถ้าพ้นจากนรกมาแล้วกิเลสมันก็ปิดบังทางนั้นเสียไม่ยอมให้รู้ให้เห็นว่าเราเคยตกนรกมาแล้วก็สร้างความกล้าหาญชาญชัย ด้วยความคึกความคะนองของกิเลสให้เราทำความชั่วช้าละมกสืบต่อกันไปโดยลำดับไม่มีวันอิ่มพอผลสุดท้ายก็ลงนรกอีก นี่เรื่องสัตว์ทั่วดินแดนมีความเป็นมาอย่างนี้เสมอหน้ากันไปหมดใครอย่าปฏิเสธ ใครอย่าอวดดีกว่าพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาสอนโลกด้วยความเลิศเลอทุกสัตว์ทุกส่วน ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี สัตว์โลกทั้งหลายมีความเกิดตายเสมอหน้ากันหมดไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่าใครว่ามีภพน้อยชาติน้อยต่างกันไม่มี มากที่สุดก็คือความเกิดตายของสัตว์ที่หลงกลอุบายของกิเลสให้ทำสิ่งชั่วช้าลามกต่างๆแล้วก็ไปเกิดในสถานที่ไม่พึงปรารถนานั่นแหละทีนี้การสร้างคุณงามความดี ก็ได้ไปเกิดสถานที่ดีเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม นี่เป็นลำดับลำดาผู้ที่สามารถบำเพ็ญตนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็สามารถให้หลุดพ้นไปถึงที่นิพพานได้ นี่เหล่านี้ทั้งหมดที่กล่าวมาเหล่านี้สัตว์โลกทั้งหลายท่องเที่ยวกันมานานแสนนานไม่ว่าท่านว่าเราเสมอกันไปหมด แม้แต่สัตว์เดรัจฉานสัตว์บนน้ำบนบกบนท้องฟ้าอากาศเป็นสัตว์ที่จะต้อง ล่มจมอยู่ในวัฏภพต่างๆเสวยกรรมประเภทต่างๆอย่างนี้เหมือนกันหมดไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่าใคร <coughs> ธรรมะพระพุทธเจ้าประกาศกังวานอยู่มันไม่ยอมฟัง มันบืนไปแต่ความคึกความคะนองความอยากความทะยานของตนความอยากความทะยานนั้นคือทางเผาไหม้ ที่จะลงไปสู่นรกอเวจีโดยไม่ต้องสงสัยสัตว์โลกกิเลสมันก็ลบไว้เสียว่านรกไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีแล้วสร้างแต่ทางโล่งคือความทะเยอทะยานคึกคะนองนั้นให้ ปลอดโปร่งโล่งโถงไปหมดใครไปที่ไหนก็ไปได้ไปด้วยความอยากไม่มีวันมีคืนไม่มีความอิ่มพอเพราะฉะนั้นสัตว์โลกทั้งหลายจึงตายจมลงในนรกนี่มากต่อมาก